สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสมการเชิงอนุพันธ์สามัญเชิงเส้นอันดับหนึ่งกันนะคะ รูปแบบทั่วไปของสมการเชิงเส้นก็คือ dy by dx บวกด้วย pxy เท่ากับ qx การตรวจสอบว่าจะเป็นสมการเชิงเส้นหรือไม่ให้เราจะยกตัวอย่างก็คือ สองคูณ y ลบ สี่ x กำลังสองวงเล็บ dx บวกด้วย x คูณ dy เท่ากับศูนย์นะคะ สังเกตว่ามันสมการนี้ยังไม่อยู่ในรูปของสมการรูปแบบทั่วไปของสมการเชิงเส้น ดังนั้นเราต้องจัดให้อยู่ในรูปของทั่วไปก่อน เราจะนำสองคูณเข้าไปในวงเล็บค่ะ สองคูณ y ได้ สอง y สองคูณลบ สี่ x กำลังสองได้ลบ แปด x กำลังสองวงเล็บ dx นำ x dy ย้ายมาอยู่อีกด้านหนึ่ง จากบวกกลายเป็นลบ หลังจากนั้นเราก็นำ dx จากคูณ ย้ายมาอีกด้านหนึ่งเป็นหาร หลังจากนั้นนะคะ นำลบ x dy by dx ย้ายมาอยู่ด้านนี้ ก็จะกลายเป็น x dy by dx บวกด้วย สอง y ลบ แปด x กำลังสอง นำ x หารตลอดจะได้เท่ากับ dy by dx บวกด้วย สอง y หาร x ลบด้วย แปด x เท่ากับศูนย์ หลังจากนั้นเราก็จัดให้อยู่ในรูปของสมการเชิงเส้นรูปแบบทั่วไปนะคะ dy by dx บวกด้วย สอง y หาร x เท่ากับ แปด x ตรงนี้เราได้คำตอบแล้ว แสดงว่าสมการของตัวอย่างนี้นะคะ เป็นสมการเชิงเส้น โดยมี pxy เท่ากับ สอง yx และ qx เท่ากับ แปด x นั่นเองค่ะ จากเราตรวจสอบว่าเป็นสมการเชิงเส้นแล้ว เราก็มาทำการหาผลเฉลยกันนะคะ อันนี้จะแบบใช้สูตร ขั้นตอนที่หนึ่งคือจัดสมการให้อยู่ในรูปแบบของ dy by dx บวก pxy เท่ากับ qx ขั้นตอนที่สองนำไปแทนค่าในสูตรการหาผลเฉลย ซึ่งสูตรมันก็คือ y เท่ากับ e ยกกำลังลบ อินทิเกรต px dx คูณ อินทิเกรต qx e ยกกำลัง อินทิเกรต px dx คูณ dx บวกด้วย c นำตัวอย่างที่ หนึ่งจุดหนึ่ง มาหาผลเฉลยนะคะ จากโจทย์ เราสามารถจัดให้อยู่ในรูปแบบทั่วไปได้ จะได้ dy by dx บวก สอง y หาร x เท่ากับ แปด x นำไปแทนในสูตรการหาผลเฉลยได้เลย จากสูตรนะคะ y เท่ากับ e ยกกำลังลบอินทิเกรตสองส่วน x dx สอง x มาจากไหนเอ่ย มาจาก px y ซึ่งจากสูตรนะคะ เขาเอาแค่ px เท่านั้น แสดงว่า y เขาไม่ต้องการ ดังนั้นเราก็เลยเอาแค่ สอง ส่วน x มาแทนค่าในสมการการหาผลเฉลยนะคะ คูณด้วยอินทิเกรต แปด x คูณ e กำลังอินทิเกรตสองส่วน x dx dx บวก c หลังจากนั้นเราก็ทำการอินทิเกรตเลขยกกำลังได้เลยค่ะ อินทิเกรตสองส่วน x จะได้เท่ากับ สอง ln x ซึ่งมีค่าติดลบอยู่ด้านหน้านะคะ คูณอยู่กับอินทิเกรต แปด x คูณ e ยกกำลังสอง ln x dx บวก c จากคุณสมบัติ ln นะคะ ถ้ามีตัวเลขอยู่ด้านหน้า สามารถเอาตัวเลขมายกกำลังบนตัวแปรได้เลย แล้วตัด e ออกก็จะได้ค่าเท่ากับ x ยกกำลังลบสองอ่ะเรามาดูในวงเล็บกันต่อนะคะ แปด x คูณด้วย x กำลังสอง dx บวก c จะได้เท่ากับ x ยกกำลังลบสองคูณอินทิเกรตแปด x กำลังสาม dx บวก c จะเท่ากับ x ยกกำลังลบสองอินทิเกรตแปด x ยกกำลังสามพออินทิเกรตมาจะได้ออกมาเป็น สอง x ยกกำลังสี่บวก c หลังจากนั้นเรานำ x ยกกำลังลบสองนี่ค่ะ คูณเข้าไปในวงเล็บทั้งสองพจน์ จะได้ x คูณด้วย สอง x ยกกำลังสี่การคูณกันเอามาบวกกัน สี่บวกลบสองได้สองเท่ากับ สอง x ยกกำลังสองบวกด้วย c ส่วน x ยกกำลังสองดังนั้นนะคะ y เท่ากับ สอง x ยกกำลังสองบวก c ส่วน x กำลังสองเป็นผลเฉลยของสมการ สอง คูณ วงเล็บ y ลบ สี่ x กำลังสองวงเล็บ dx บวก x dy เท่ากับศูนย์ อันนี้คือโจทย์ที่ใช้สูตรนะคะ ต่อมาเรามาหาผลเฉลยแบบที่สองกัน โดยขั้นตอนที่หนึ่งเหมือนแบบที่หนึ่งเลยค่ะ จัดให้อยู่ในรูปแบบของทั่วไป ขั้นตอนที่สองคือเพิ่มมาจากแบบที่หนึ่งคือหาตัวประกอบจากสูตรที่มีค่า ix เท่ากับ e ยกกำลัง อินทิเกรต px dx ขั้นตอนที่สามนะคะนำตัวประกอบที่เราหาได้จากขั้นตอนที่สองไปคูณตลอดของสมการค่ะ ขั้นตอนที่สี่คือหาปริพันธ์ทั้งสองข้างเลยนะคะของสมการ โดยมีตัวอย่างจากตัวอย่างที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เหมือนเดิม จากตัวอย่าง สอง วงเล็บ y ลบ สี่ x กำลังสอง วงเล็บ dx บวก x dy เท่ากับศูนย์นะคะ จัดให้อยู่ในรูปแบบทั่วไป จะได้เท่ากับ dy ส่วน dx บวก สอง y หาร สอง เท่ากับ แปด x ต่อมาเราทำยังไงต่อเราจัดอยู่ในรูปแบบทั่วไปแล้ว อ่าขั้นตอนที่สองต่อเลยนะคะ ขั้นตอนที่สองคือการหาตัวประกอบปริพันธ์จากสูตรนะคะ e ยกกำลังอินทิเกรต px dx px คือค่า สอง ส่วน x หลังจากนั้นเราก็ทำการอินทิเกรตได้ค่าคือ x กำลังสอง หลังจากนั้นเราก็นำ x กำลังสองที่เราหาค่าตัวประกอบปริพันธ์ได้ค่ะนำไปคูณตลอดของสมการที่เราจะจัดอยู่ในรูปใหม่นำไปคูณตลอดจะได้ค่าเท่านี้ x กำลังสอง dy by dx บวก สอง xy เท่ากับ แปด x กำลังสาม หลังจากนั้นนะคะ เราก็จัดให้อยู่ในรูปของอนุพันธ์ผลคูณ โดยนำตัว โดยดึง dy by dx ออกมา แล้วก็นำ x กำลังสองกับ y อยู่ในวงเล็บผลคูณ อ่า ถ้าเราดิฟกลับไปนะคะ การดิฟของบวก คือหน้า หน้า การดิฟผลคูณ จะใช้สูตรหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า อ่า ลองเราลองมาดูกันนะคะ หน้าคือ x กำลังสอง ดิฟหลัง บวก บวกนะคะ หลังคือ y ดิฟหน้า หน้าพอเราดิฟจะได้เท่ากับ สอง x แสดงว่าอันนี้อยู่ในรูปของผลบวกแล้ว เราแค่เปลี่ยนตรงนี้ให้อยู่ในผลคูณ ข้างหลังก็เหมือนเดิมเลยค่ะ แปด x กำลังสาม จากนั้นเราก็หาปริพันธ์ของสมการนี้ได้เลย x กำลังสองคูณ y เท่ากับอินทิเกรตแปด x กำลังสาม dx เราอินทิเกรตแปด x กำลังสามจะได้เท่ากับ สอง x กำลังสี่บวก c แล้วเรานำ x กำลังสองนี่ค่ะ จากคูณย้ายมานี่เป็นหารเป็น x กำลังสองบวก c ส่วน x กำลังสอง หลังจากนั้นเราก็ทำการลบกันค่ะ x ข้างล่างกับ x ข้างบนสามารถตัดกันได้ สามารถลบกันได้ การหาเลขยกกำลังให้นำเลขยกกำลังมาลบกัน สี่ลบสองเหลือ สอง สอง x กำลังสองบวกด้วย c ส่วน x กำลังสอง ดังนั้น y เท่ากับ สอง x กำลังสองบวก c ส่วน x กำลังสอง เป็นผลเฉลยของสมการ สอง วงเล็บ y ลบสี่ x กำลังสองวงเล็บ dx บวก x dy เท่ากับศูนย์เราสังเกตได้ว่าทั้งสองอย่างทั้งการหาแบบที่หนึ่งและแบบที่สองจะได้คำตอบที่เหมือนกัน แบบที่หนึ่ง x เท่ากับ สอง x กำลังสองบวก c ส่วน x กำลังสอง แบบที่สองก็ได้ y เท่ากับ สอง x กำลังสองบวก c ส่วน x กำลังสอง ก็จบไปแล้วนะคะกับการอธิบายเกี่ยวกับสมการเชิงอนุพันธ์สามัญเชิงเส้นระดับหนึ่ง ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ ขอบคุณค่ะ